อยู่ต่อเลยได้ไหม
ต่อเลยได้ไหม
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้เนี่ยมันจะมันจะไปนี่หมดเลย
อืมใช่ไหมพี่ผมว่าพี่เลือกสั้นยาวได้เท่มากนะเออใช่เลือกสั้นเลือกยาวได้เท่มาก
ใช่ใช่ นะ แต่นี่ อันนี้มัน น่าจะเป็นแบบหายใจได้แค่แค่ไหนก็เอาแค่นั้น จริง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  ก็คือ แบบสมมติ จะบอกเธอว่ารัก หมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหมเย่คือเขาแบบเย่เย่แล้วเราตายเลย จะบอกเธอว่ารักกูก็ไม่ไหวแล้ว แต่มึงมึงเย่ ตั้งแต่แรกเจอ มันเหนื่อยนะ
อืม
แล้ว
อืม
มันไม่สบายตัวสำหรับเรานะ
อ่าครับพี่
สมมติถ้าเป็นสิงโตจะบอกเธอว่ารัก หมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม